ล็อตแรกนั้นประมาณสัก ห้าหมื่น เม็ดในขณะที่เรื่องราวในประเทศไทยเราเองนั้นเราก็มีหลายหน่วยงานที่พยายามคิดค้นในการที่จะตรวจเรื่องของการหาเชื้อเนี่ยครับเพื่อให้ราคานั้นมันถูกลงหรือว่ามันรวดเร็วขึ้นอย่างสัปดาห์ที่ผ่านมาสถาบันวิทยาสิริเมธีรวมถึงศิริราชพยาบาลและปตทนั้นก็มีการจับมือกันไปพัฒนาชุดตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า รู้ผลเร็วเนี่ยนะครับเหมือนกับการตรวจผู้หญิงตั้งครรภ์การตรวจผู้หญิงตั้งครรภ์เนี่ยนะฮะมันมีตัวยาเนี่ยในการที่จะตรวจเนี่ยใช้แผ่นปุ๊บตรวจรู้ผลได้ทันทีนี่เช่นเดียวกันครับล่าสุดนั้นเนี่ยก็บอกว่าตัววิสเทคเนี่ยวิสเทค test kit เนี่ยตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะตรวจจับไวรัสโควิดได้ผลดีมากการตรวจวินิจฉัยรวดเร็วเหมือนกับการทดสอบหญิงตั้งครรภ์และสิ่งสำคัญนั้นเนี่ยเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมามีการทดสอบโดยการใช้เชื้อโควิด สิบเก้า ของโรงพยาบาลศิริราชเนี่ยเป็นเชื้อจริงนะครับคุณผู้ชมแล้วสามารถที่จะได้ผลได้ทันทีต้นทุนค่าใช้จ่ายในการจัดทำชุดตรวจวัดนี้เนี่ยเขาบอกว่าราคาเนี่ยมันตกอยู่ประมาณสักห้าร้อยบาทคือถือว่าถูกมากนะครับถูกมากนอกจากนี้นะครับก็เรียกว่า สามารถที่จะจัดทำชุดตรวจอุปกรณ์ได้ แบบเขาบอกเรียกว่ารวดเร็วอะผลิตในเวลาอันสั้นได้ผลตรวจในเวลาอันสั้นตอนนี้เนี่ยครับจะมีการเตรียมผลิตและส่งมอบเนี่ยนะฮะจำนวนหนึ่งล้านชุด
อืม
จำนวนหนึ่งล้านชุดให้กระทรวงสาธารณสุขเพื่อที่จะสามารถจะตรวจหาเชื้อได้เร็วขึ้น
อันนี้ก็จะช่วยเหลือเพราะว่าเวลานี้เนี่ยทางรัฐบาลมีมาตรการบอกว่าถ้าเผื่อไม่ป่วยจริง
ครับ
อย่าเพิ่งไปตรวจเพราะว่าน้ำยาที่จะใช้ในการตรวจเนี่ยมันมีไม่เพียงพอ
ครับ
แต่ทีนี้ทั้งนั้นก็มีการพูดถึงว่าการชุดตรวจนี้มีการขายในโลกออนไลน์แล้วคุณสราพร
อืมมันก็มีนะฮะตอนนี้เนี่ยในโลกออนไลน์เนี่ยหลายคนนั้นก็ใช้จังหวะใช้โอกาสแบบนี้ในจังหวะที่คนนั้นตื่นกลัวนะครับคนก็อยากรู้ว่าตัวเองเป็นโควิด สิบเก้า หรือเปล่าไปหาหมอเนี่ยกลัวว่าจะเสียค่าใช้จ่ายเยอะก็เอามาขายในออนไลน์ในราคาที่ถูกๆเอาเข้าจริงเนี่ยเรื่องนี้ความเป็นจริงเนี่ยล่าสุดเนี่ยคุณหมอยงนะฮะก็บอกว่าน่ากลัวนะ
ครับ ใช่ครับคุณหมอยงนั้นพูดถึงเรื่องนี้บอกว่าโควิดชุดตรวจอย่างรวดเร็วที่มีการขายทางออนไลน์และมีการโฆษณาชุดตรวจอย่างรวดเร็วที่มีการขายออนไลน์ส่วนใหญ่จะเป็นการตรวจหาอุณหภูมิทางด้านต้านทานภูมิต้านทานดังกล่าวนั้นจะค่อยๆขึ้นหลังจากการติดเชื้อมีอาการแล้วห้าวันขึ้นไปดังนั้นจึงไม่มีประโยชน์ในการที่จะมาวินิจฉัยโรคในระยะที่มีระยะเริ่มต้นชุดตรวจอย่างรวดเร็วส่วนใหญ่จะมีความไวต่ำและดูด้วยสายตายากที่จะบอกว่าเป็นบวกหรือเป็นลบกรณีที่ขีดเพิ่มขึ้นนั้นถ้ามันจางขึ้นมากๆก็ขอว่าอย่าเชื่อตามโฆษณาชุดนี้นะฮะ
ครับ
ชุดหาอุณหภูมิต้านทานที่ใช้ในเครื่องที่เป็นเครื่องมือที่ตัวเนี่ยหรือที่ว่า อิลิซ่าเนี่ยนะครับยังต้องมีการเทียบค่าอีกมากมายปัจจุบันถึงแม้จะมีการจำหน่ายแล้วก็มีการใช้เงินในทางวิจัยนะครับยังไม่นำมาใช้ในการที่จะวินิจฉัยโรคเพื่อการรักษาคุณหมอก็เตือนนะครับว่าการที่จะไปซื้อไอ้ชุดตรวจเนี่ยในโลกออนไลน์เนี่ยระวังนิดนึง
อืม
มันไม่สามารถที่จะตรวจได้ผลเพราะว่ามันมีปัจจัยหลายปัจจัยในการที่จะมาบอกเพราะว่า ตัวของไวรัสโคโรนาเนี่ยมันมีอีกหกตัวคุณสถาพร
ครับ
มีหกตัวแล้วที่พบบ่อยที่สุดเนี่ยก็คือมีสี่ตัวและไอ้ชุดตรวจที่ว่าขายในโลกออนไลน์เนี่ยมันจะแยกแยะได้ไงว่าคุณเป็นโคโรนาไวรัสโควิด สิบเก้า
ตัวไหนด้วย
ตัวไหนด้วย
ตัวไหนด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยนะฮะทางด้านคุณหมอยงเนี่ยนะฮะก็บอกว่าระมัดระวังแล้วกันใครที่ไปหลงเชื่อออนไลน์แล้วไปซื้อมาตรวจเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่ได้ผลอย่างที่คุณไปตรวจกับโรงพยาบาลอย่างที่คุณไปตรวจกับแพทย์มีข้อมูลหนึ่งครับผมไปเจอแล้วก็คิดว่าเป็นความรู้ที่ควรจะต้องนำมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมนั่นก็คือกรณีที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เภสัชกรกฤษเนี่ยนะครับ เป็นอยู่ภาควิชาจุลชีววิทยาคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลท่านได้เขียนถึงเรื่องของเกี่ยวกับสารฆ่าเชื้อสารระงับเชื้อนะครับซึ่งเป็นข้อมูลความรู้ที่เรียกว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับก็บอกว่าทุกวันนี้เนี่ยหลายคนนั้นเนี่ยก็จะไปหาสารฆ่าเชื้อสารระงับเชื้อไปเช็ดไปถูไปโน่นไปนี่เนี่ยก็เลยให้เป็นความรู้กันเอาไว้ว่าสารฆ่าเชื้อนั้นก็คือสารที่ใช้กำจัดเชื้อจุลินทรีย์ได้หลากหลายไม่เจาะจงแต่มีความรุนแรงทำให้ไม่สามารถใช้กับพื้นผิวสิ่งมีชีวิตเช่นผิวหนังได้ในขณะที่สารระงับเชื้อนั้นเป็นสารที่มีฤทธิ์รับยับยั้งการเจริญของเชื้อและใช้กำจัดเชื้อจุลินทรีย์บนผิวหรือว่าเนื้อเยื่อของสิ่งมีชีวิตได้ซึ่งสารบางชนิดอาจเป็นได้ทั้งสารฆ่าเชื้อและสารระงับเชื้อด้วยเพื่อความเข้มข้นเปลี่ยนไปเนี่ยนะครับมันก็อยู่ที่ความเข้มข้นคุณหมอเนี่ยเภสัชกรท่านนี้ท่านยกตัวอย่างว่าน้ำยาบ้วนปากเป็นต้นเนี่ยนะฮะมันอยู่ที่ความเข้มข้นว่าแบบไหนจะเป็นฆ่าเชื้อแบบไหนที่จะเป็นระงับเชื้อนะครับนอกจากนี้ก็ยังพูดถึงเรื่องของแอลกอฮอล์นะว่ามันมีเชื้ออย่างไรสามารถที่จะระงับยับยั้งได้อย่างไรนะครับเออก็เป็นข้อมูลความรู้สามารถเข้าไปหาอ่านได้อย่างเช่นอย่างที่ เภสัชกรท่านนี้บอกเนี่ยนะครับว่าแอลกอฮอล์นั้นก็เป็นกลุ่มที่ต้านเชื้อที่ดีต่อแบคทีเรียราไวรัสและมีผลต่อเชื้อวัณโรคแต่ไม่สามารถที่จะทำลายสปอร์ของราหรือว่าแบคทีเรียได้ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราใช้แอลกอฮอล์ล้างมือเนี่ยมันดีมันแค่เป็นการที่จะต้านเชื้อนะครับเป็นการต้านเชื้อแต่ว่าไม่ได้ฆ่าเชื้อสักทีเดียวนะอืมนะฮะ
มีคำแนะนำของคุณหมอบอกว่าเวลานี้เราจะเลือกหาซื้อไม่ว่าจะเป็นสารฆ่าเชื้อหรือสารต้านเชื้อที่คุณสถาพรพูดถึงเนี่ยนะฮะ
ครับ
ให้สังเกตอยู่สามจุดง่ายๆดูข้อความที่ระบุไว้ในฉลากผลิตภัณฑ์ก็คือ หนึ่ง ว่าฆ่าเชื้อโรค สอง ฆ่าเชื้อแบคทีเรียหรือว่าฆ่าเชื้อไวรัส มันจะมีสาระสำคัญว่าจะระบุว่าสารฆ่าเชื้อ แล้วก็มีเลขทะเบียนอย.ทีนี้การตรวจสารอย.ลักษณะนี้ก็มีเว็บไซต์ตรวจสอบผลิตภัณฑ์ของอย.สามารถที่จะเข้าไปเช็คได้ว่า
ครับ
สารชนิดไหนฆ่าเชื้อโรคชนิดไหนฆ่าแบคทีเรียชนิดไหนฆ่าไวรัสนะฮะอันนี้เป็นกลวิธีในการที่จะเลือกซื้อ